ท่ามกลางเงาไม้ชายป่า ในเงามืดแห่งราตรี มีเพียงเสียงสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่ส่งเสียงร้องระงม บัดนี้ทั้งป่าถูกความมืดครอบงำ มีเพียงความมืดดำปกคลุมไปทั่วสารทิศ เจ้าบรรจบพรานป่าหนุ่มใหญ่กำลังย่างเนื้อกระต่ายป่า กลิ่นหอมคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ
เอาเถอะว่ะ เนื้อน่าจะสุกแล้ว เรารอช้าไม่ได้แล้ว รีบปีนขึ้นห้างกันเถอะ มึงรีบหิ้วเนื้อขึ้นบนห้างไปกินกันข้างบนดีกว่า กูอยู่ข้างล่างนานๆรู้สึกเสียวสันหลังยังไงบอกไม่ถูก
เจ้าบรรจบพรานป่าบอกกล่าวกับเกลอชื่อบุญมีให้รีบขึ้นไปบนห้าง แล้วตนก็รีบดับกองไฟที่ย่างเนื้อเมื่อสักครู่ ใช่แล้วเจ้าบรรจบและเจ้าบุญมีเป็นเกลอเก่ากันมาตั้งแต่คราวสมัย30กว่าปีที่แล้ว มันสองคนเป็นเพื่อนรักกันและเติบโตมาด้วยกัน ผ่านร้อนหนาวมาด้วยกันมากมาย ตอนนี้กองไฟที่ก่อเอาไว้เมื่อช่วงเย็นถูกดับลง ทั้งป่าเริ่มหวนกลับมามืดสนิทอีกครั้ง เหลือเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องเงาไม้ลงมา พอจะมองเห็นสิ่งรอบตัวได้บ้าง ซึ่งคืนนี้ก็เป็นคืนเดือนหงาย เจ้าหนุ่มใหญ่สองคนรีบกินอาหารและทำธุระของตนจนเสร็จเรียบร้อย ทั้งสองไม่รอช้าที่จะหยิบปืนลูกซอง มากำชับไว้ในมือ แนบอก เป็นท่าเตรียมพร้อมสำหรับจู่โจมสัตว์ป่า ที่พร้อมจะออกมาหากินดินโป่งในยามค่ำคืน เจ้าพรานสองคนหวังเพียงว่าจะได้เนื้อสัตว์ป่า เก้ง กวาง หมูป่า ไว้นำไปประกอบอาหารแต่เพียงเท่านั้น ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชาวป่าชาวเขา เป็นการหากินและดำรงชีวิตมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้ว ในป่าในเขาเวลานี้ มีเพียงเสียงสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่ร้องกันระงมป่าไปทั่วบริเวณ บ่งบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าเขาแห่งนี้ เวลาผ่านไปดึกแค่ไหนไม่รู้ได้ ในขณะที่ทั้งสองนั่งหันหลังให้กัน แล้วมองไปยังจุดที่สัตว์ป่าพวกนั้นจะออกมาหากินดินโป่ง แต่แล้วจู่ๆทั้งสองก็เกิดได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง ดังอยู่ใกล้ๆชายป่า เสียงนั้นดังห่างออกไปไม่ไกลมากนัก เจ้าพรานบรรจบหันไปมองหน้าเจ้าพรานบุญมีทันที เจ้าสองพรานเพื่อนรัก แค่มองหน้ากันก็ต่างรู้ทันทีว่าจะต้องทำอย่างไร เจ้าบรรจบรีบหยิบลูกซองมาแนบไว้ที่มือ แล้วหันปลายกระบอกปืนไปตามที่มาของต้นเสียงนั้นทันที ส่วนเจ้าบุญมีก็ไม่รอช้า คว้าลูกซองมากำชับไว้ที่มือ ตั้งท่ารอสัญญาณจากเจ้าบรรจบเช่นกัน ทั้งสองต่างตื่นเต้นและลุ้นไปพร้อมๆกันว่า ที่มาของเสียงเหยียบกิ่งไม้ใบไม้แห้งนั้น จะปรากฏร่างของสัตว์ชนิดไหน ตอนนั้นในใจของพรานบรรจบต่างคิด และรู้โดยสัญชาตญาณของพรานป่าทันทีว่า เสียงฝีเท้าที่ได้ยินดังนั้น น่าจะเป็นร่างของสัตว์ใหญ่ มหึมามากๆเลยทีเดียว เวลาณตอนนี้ ในบริเวณป่าแถบนั้น เสียงสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่ที่ร้องระงมเมื่อคู่ กลับเงียบหายในบันดล เหมือนมันพากันเตือนให้รู้ว่าจะมีภัยมาถึงตัว เสียงเมื่อครู่มันเงียบหายไป จนบัดนี้ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตนเอง ดังแผ่วอยู่ปลายจมูกเท่านั้น เวลาล่วงเลยผ่านไปเพียงครู่ ก็เริ่มปรากฏร่างเจ้าป่าร่างยักษ์ลายพาดกลอน มันปรากฏร่างพร้อมกับเสียงคำรามในลำคอ ชวนให้น่าเกรงขามยิ่ง บัดนี้สองพรานป่า ต่างหันมาสบตากัน แล้วทำสีหน้าเลิ่กลั่กบ่งบอกถึงการวิตกกังวลอยู่ไม่น้อย และในระหว่างนั้น เจ้าบรรจบและเจ้าบุญมียังไม่ทันได้หายตกใจดีนัก เมื่อทั้งสองกลับมองลงไปยังร่างของเจ้าลายพาดกลอนอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ร่างยักษ์ของเจ้าป่า มันเดินมาหยุดอยู่ที่ใต้ต้นไม้ ด้านล่างของห้างที่ทั้งสองนั่งอยู่ และสิ่งที่ทั้งสองไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น เจ้าลายพาดกลอนตัวนั้นก็แหงนหน้าขึ้นมามองบนห้าง แล้วมันก็ส่งเสียงร้องคำราม ดังกึกก้องไปทั่วอาณาบริเวณ ซึ่งทำให้ตอนนี้ทั้งเจ้าบรรจบและเจ้าบุญมี พากันขนหัวลุกไปตามๆกัน ยังไม่พอ หลังจากที่เจ้าลายพาดกลอนตัวนั้น มันมองขึ้นมาบนห้าง แล้วพบเจอกับร่างของสองเกลอนั้นแล้ว มันยังพยายามที่จะกระโดดขึ้นมา หลายต่อหลายครั้ง ซ้ำยังเดินวนเวียนป้วนเปี้ยนรอบบริเวณต้นไม้ต้นนั้น เหมือนมันกำลังครุ่นคิดว่า จะหาวิธีเขมือบร่างของเจ้าพรานสองคนนี้ยังไงดี สองพรานหนุ่มตอนนี้ต่างพากันตกเป็นเป้าเหยื่อของเจ้าลายพาดกลอนตัวนี้เสียแล้ว เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่อึดใจ แต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองเกลอจะสนทนาอะไรกัน นายพรานบรรจบพอตั้งสติได้ดังนั้น จึงยกปืนขึ้น แล้วเล็งไปที่ลำตัวของเจ้าเสือลายพาดกลอนตัวนั้นทันที พร้อมกับกำชับส่งสัญญาณบอกกล่าวเจ้าเกลอพรานบรรจบทันทีว่า ให้ลั่นไกปืนตามได้เลย แวบแรกเท่านั้น เสียงลั่นไกปืนก็ตามไปอีกหนึ่งนัด เป็นการลั่นไกของพระบุญมี ดังกึกก้องทั่วป่า บัดนี้ร่างยักษ์ของเจ้าลายพาดกลอนได้กระโจนหนีเข้าไปในป่าหลังโขดหิน แล้วหายไปในความมืดทันที เวลาผ่านไปเพียงครู่ บรรยากาศรอบๆตัวก็เริ่มกลับมาเป็นปกติ เสียงเมื่อครู่ที่มันเงียบเชียบ ไม่มีแม้แต่เสียงสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่ บัดนี้เริ่มมีเสียงร้องกันระงมป่าเช่นเดิม
มันต้องกลับมาอีกแน่ มันรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้ มึงจงระวังตัวเอาไว้เถิดไอ้บุญมี
เสียงของพรานบรรจบผู้เป็นเพื่อนกล่าวด้วยความห่วงใย เวลาตอนนั้นก็ผ่านไปจนนานพอสมควร และดูเหมือนว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่เปล่าเลย ในระหว่างนั้น สายตาของพรานบรรจบก็เหลือบไปเห็นร่างของเจ้าลายพาดกลอนอีกครั้ง ร่างนั้นมันยืนอยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากนัก และร่างของมันได้มองมาบนห้างที่ทั้งสองนั่งอยู่ แล้วมันก็ส่งเสียงขู่เบาๆในลำคอ พอเจ้าพรานบรรจบได้เห็นดังนั้น ก็ได้บริกรรมคาถาเป่าพรวดไปที่กระบอกปืน แล้วเล็งไปที่หัวของเจ้าลายพาดกลอนตัวนั้นทันที พอสิ้นเสียงบริกรรมคาถา ก็เกิดเสียงปืนดังก้องป่าอีกครั้ง แต่คราวนี้นายพรานมั่นใจแล้วว่า เจ้าสัตว์ร้ายเจ้าป่าตัวนั้น มันได้สิ้นลมหายใจเป็นแน่แท้ เพราะร่างนั้นมันค่อยๆกระตุกดิ้น แล้วล้มลงกับพื้นดินพื้นหญ้าจนนิ่งเงียบไป
เอาวะ มันน่าจะสิ้นลมแล้ว พรุ่งนี้เช้าเราค่อยลงไปดูร่างของมันอีกครั้ง ส่วนตอนนี้มึงจะพักสายตาก่อนก็ได้นะไอ้บุญมี ส่วนกูจะนั่งยามให้เอง พอหลังจากนี้น่าจะไม่มีสัตว์ป่าออกมาหากินดินโป่งอีกแล้วล่ะ เพราะสัตว์ต่างแตกตื่นกลัวกันหมดแล้ว แต่กูไม่พักหรอก เพราะกูยังไม่อยากชะล่าใจ ถ้าพระอาทิตย์ยังไม่โผล่พ้นขอบฟ้า
จนกระทั่งเวลาได้ผ่านเลยไป จนถึงเช้าของวันรุ่งขึ้น สองเกลอหนุ่มจึงค่อยๆปีนลงต้นไม้ เพื่อมาดูร่างของเจ้าลายพาดกลอนตัวเมื่อคืน ที่โดนลูกกระสุนปืนจนสิ้นลม แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งสองต้องแปลกใจยิ่งกว่าก็คือ เมื่อร่างที่พบเจออยู่นั้น กลับเป็นร่างของเสือยักษ์ลายพลาดกรที่เน่าอืดส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง ซึ่งมันน่าแปลกประหลาดใจยิ่งกว่า เพราะเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง เป็นไปไม่ได้แน่นอนที่ร่างของสัตว์นั้นจะเน่าเปื่อย และยิ่งเป็นไปไม่ได้กว่านั้นก็คือ บรรยากาศบนป่าบนเขาแห่งนี้เป็นป่าดิบชื้น บรรยากาศและอากาศก็เย็นสบาย ซึ่งไม่ได้ทำให้ร่างของสัตว์นั้นเน่าเปื่อยง่ายๆได้เลย ตอนแรกเจ้าพรานบรรจบคิดการเอาไว้แล้วว่า จะตัดเอาหัวและลอกหนังของเจ้าลายพาดกลอนกลับไปยังหมู่บ้านด้วย แต่ด้วยตอนนี้เจ้าพรานป่าจึงทนกับกลิ่นและสภาพของเจ้าเสือร้ายตัวนี้ไม่ได้ จึงได้พากันกลับบ้านไปกันมือเปล่า สองเกลอมองหน้ากัน จึงรู้พร้อมต้องกันว่า ควรจะรีบออกจากป่านี้ให้เร็วที่สุด เพราะไม่งั้นทั้งสองอาจจะมีอันตรายไปมากกว่านี้ก็เป็นได้ เรื่องราวลี้ลับในป่าดงพงไพร เป็นอาถรรพ์ป่าซึ่งยากต่อการพิสูจน์ และผู้เล่าเชื่อว่า หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ผู้เล่าอยากให้ท่านผู้ฟังฟังเพื่อความบันเทิงแต่เพียงเท่านั้น